อ้าวมาเบิ่งของรูปรอเฮา
ของแท้
นี่บ่สาวๆนี่บ่
แม่ครับ
หรือตัวดำบ่แม่นบ่
ตัวดำบ่แม่น
ตัวดำบ่แม่นเป็นแม่สาวแทน เดินหน้าผู้นี้แหละ
เดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้า โอ้เป็นแต่หูตัวนี้ หูคือตัวนั้นอยู่บ่
ตัวนั้นบ่แม่น
ตัวนั้นบ่แม่นเปิดราคาไว้
เอาราคาหูแวงก็ 6,700 ครับ
เอาราคาหูแวง
ราคาหูอยู่นะบักจับ
เอาขางหนึงเลยบ่หูมันนี่ขางหนึงบ่เอา 6,700 ราคาหูแวง มีคือกันเด้อพี่น้องราคาหูแวง ถึกน้ำกอหูมัน นี่เด้อหู 6,700นี่ละไผได้รุ่นนี่
จี้ได้ต้มได้
จี้ได้ต้มได้อีกห่วย จี้ได้ต้มได้อีกหูมันเอาขางหนึงไปก่อนได้ปะ
ได้ครับ
6,700
บาท
ส่วนสูงประมาณ120
มาขึ้นรถเลยครับ
เอาเบอร์โทรให้ก่อน
084 ครับ 940 7942 ครับ
กันทรารม 6,700 งัวสาวสวยๆ โอ้
เบียดเนื้อเบิดเหรอครับอ่านราคาเนื้อเลย
ราคาบนนี้เหนือเนาะ
แม่นครับใส่เนื้อเลย มันที่ไหน
มีตัวงาม นี่ครับ อ้าวงัวงามบนนี้เนื้อแต่เป็นงัวเลี้ยงอ่ะล่ะเป็นงัวสาวสวยๆต้นนั้นแห้งคักเนาะตัวกลาง
สีครับนี่นะ
สีเม็ดสีครับ
เขาเฮ็ดเขาไว้แห้งดีเลยครับ
ว่าหล่นเลย
เขาบ่ได้เฮ็ดเขาไว้
ครับต้นม้วนเฮ็ดเขาไว้ เขาท่าอยู่ อ้าวนาสิบ่ได้เอาเมื่อหรอกอ้ายเราสิบ่เอาเมื่อหรอก มันต่างกันบ่หลาย
มันหักค่ากันบ่หลาย
มันค่าต่างกันบ่หลายนะ
2,500
ใกล้กันแล้ว มาคือเก่าครับ โอ้เอามากี่ตัวครับวันนี้
สี่
ขายหมดแล้วไหม
ขายพอโต
รุ่นนี้เท่าไหร่ครับรุ่นนี้
แม่ลูกนั่นแม่ลูก
แม่ลูกเท่าไหร่
ว่าจะเอา 12,000
12,000
สองตัว
แม่กับลูกครับ 12,000 12 12,000ตัวนี้นะครับ
นี่ก็แม่ลูก
ตัวนี้แม่ลูก ตัวนั้นบอกเกี่ยวบ่
นั่นดิ
อ๋อแม่ลูกกัน โคมนี้บาท
ครบละ 12,000
โคมละ 12,000
ห้องได้นี่ห้อง
ห้องโคมละ 12,000 ตัวนี้ตัวบักใหญ่นึงครับเกือบ140ครับอันนี้แม่มันลูกแดงๆนั่น
นั่นลูกตัวเถิก
ลูกตัวเถิก ตัวแดงๆคือลูกตัวนี้ 12,000 ตัวนี้กับตัวนี้กับ 12,000 ต่อรองได้อีก
ได้เป็นว่า
ได้เป็นว่านะครับผมมีสองโคมเอาง่ายๆมีสองโคม ไปหารุ่นนี้อยู่นะครับผม ทายพยาธิบำรุงเข้าไปกินเกลือแร่กินอาหารเข้าไปอ้วนพี่ขึ้นมาจังว่ากันไหม เบอร์ติดต่อไปครับ
084
084
962
962
3563
3563
ของหนุ่มเมืองสร้าง
ของหนุ่มเมืองช้างโอ้ยคือจังรอกว่าเก่า
หนุ่มเมืองช้าง
หนุ่มกว่าเก่ารอกว่าเก่าครับ
รอก็เขา
โอ้
มันโบโลซ้ำนี่ไม่โลไปไหนอีกเลยนี่ รอไปไหนอีก
<laughs> พอเราหัวเราะเลย สีล้อเป็นไทยอยู่
รอเนี่ยได้หน่อยเนาะ
<laughs> ล้อเป็นไทย
โอ้บนโลซ้ำนี่นี่โลไปไหนอีก
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด อ้าวของหนุ่มเมืองช้างครับผมสองคมแม่กับลูก เดี๋ยว
ต่อได้ติดต่อได้มือได้ก็ได้
ติดต่อได้
เจ้าให้85เขาก็เจ้า9,000เว้าเจ้าบ่รู้บ่ยอมผมรู้ลงให้อยู่ บ่รู้อีหลีเลยบ่รู้บ่ได้เว้าเลย เอาเบิดเด้อสักครู่ว่านั่น ฮะ บ่
นี่ตัวพี่ๆเนาะ
มันลุก
มีตัวใหญ่ๆครับ
โอ้ยลุกแล้วผมก็ลุกมาสิอยู่สวยป่านนี่ 85ก็บ่ขายก็ยังมันลุก เอาบ่ลุกบ่ได้เว้ายากผู้เฮ็ดเด้
เวียดมาต่อสายเหนือ
บ่ได้เว้ากัน โอ้ย
<laughs>
ลุกขายแล้วไหน
ขายทันทีเลย
ตายแล้วลองสีละงวด
งัวตัวบักใหญ่
น้อย บุกใต้นะ
นี่ครับแต่รุ่นใหญ่ครับรุ่นโอ้งัวกระตื่นคนกระตื่นกัน
แม่นนี่
ส่วนสูงก็สิ145ครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่
นั่นงัวม่วน
ตัวใหญ่ๆครับตัวนี้ตัวที่หนึ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ต้องเวียด
ทางรถออกเลยขึ้นรถแล้วก็เมื่อเลย9,000บ่ขาย บ่เกินก็บ่ว่าให้เท่าไรก็บ่ว่ากันดอกแต่เพิ่นให้7,000ก็ยังบ่ว่า แต่ลงรถที่แรกเพิ่นให้40,000ผมก็ยังบ่ว่าต้องเงินหมู่เจ้างัวข่อยขายได้จังขายขายบ่ได้มันก็บ่ต้องขาย
พอตั้งไว้ตัวละบาทครับนี่
จังว่าอยู่ว่าสิเอานำเพิ่น60,000
อ๋อคู่นี่
ตัวเพิ่นให้30,500ตัวนี้เพิ่นให้8,500 28,500
อ๋อครับ โอ้นี่ตัวใหญ่ๆตัวนี้ 30,500ตัวนี้ 8,500 28,500โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
เออ รู้ก็ยังว่า
เกินนะค่าเลเวลเลยเนื้อหลายแห่ง้
โอ ย
เนื้อแบบหลาย
หลายแล้วเนาะ
คุณครับ
ฮะ
งัวหนักเป็นเครื่องตันให้35,000
62,000
คู่นี้เพิ่นอยากได้60,000กว่าบาท ตอนนี้62,000แล้ว ก็ยังใกล้เคียงกันแล้วล่ะ
ขายบ่ได้ดอก60,000 รู้
ครับ เวียดก็อยากได้แค่ 60,000 ถึงตัว 30,000เมื่อ
ให้อะไรเหี้ย
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สายเหนือเด้อพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบไว้เพราะว่าเวียดเขามาต่อ ของตัว30,000กว่านี่ครับ
ได้ขายมันยาก
แบบอ้วนแบบใหญ่ตัวนี้เต็มอัญะเลย สายเหนือครับ มันพาชมบรรยากาศสายเหนือ เวียดอยากได้แห้งเขาก็บ่หนีเลย <coughs>
บ่ ขายดอกเอาไปน้ำกันเหมือนกันขายผู้เดียวบ่ขายดอกเอาไปน้ำกัน
พายกคู่เลย
เออ ขายยกกูกันไปเลยเถ้าแก่ บ่กลับบ่ไปหยังบ่ไปหยังบ่กล้าซื้อกูไปหยัง บ่ขายในแขกติ้มนี่ ขายบ่ขายทั้งสองอ่ะ เอาเงินมาให้ ฮะ 60,000 กว่า เอาไปเลย ให้60,000 ซื้อ60,000บ่ขายอย่างมัน
เอาให้เถ้าแก่เคียงว่ะนี่
เอาไปเลยเอาเงินมาให้ก็ได้ รถเมื่อ พอแล้วหัว บ่ซื้อบ่ขายบ่สั่งดอก ผ่านไปโลดผ่านไปโลด
โล500
เอาไปเลยเอาเลย
หาบ่
ไปเลย เอาเงินให้ก็ได้บ่แขกเอาอ่ะลองเดทเอาก็ได้ เอาขึ้นรถเมื่อ
<laughs> นี่มันกลับมาอีกก็ได้นี่
สั่งบ่ซื้อ
กลับมาอีกก็ได้นี่เวียด <laughs> กลับมาอีกแล้ว กับพี่ดีอยู่ ถึง500บ่พอแบบนี้ สูสี แต่ยกคู่กันคือว่านะ
ซื้อแล้วมันให้
สายเหนือครับ
ไปขายเป็นงัวตัว
มันอ้วนพี่ๆเลย อันนี้พาเบิ่งงัวสาวสวยๆ
เรียกมันให้อยู่เลยตัวละ2,500
หนึ่งสอง
ไม่ต้องรอดหรอก6,000น่ะไปกูเนี่ย ตัวละ3,000น่ะ ตัวละ3,000ง่ายดิ เรียนให้ตัวละ2,500
หัวโลน
ถามเงินเรียกให้ตัวละ2,500
หนึ่งสองสาม นี่ตัวงามตัวนี้
มันบ่ได้นี่ยกใส่กันรถนี่มันให้ตัวละ2,500 มันให้5,000ว่าสั่นก็5,500เอารถให้เอาไป เรียกให้500กี่ข้างทางเงินของเขาซื้อดอกว่าคนซื้อรถ ข้างทางเงินมันยังนะ
โอ้ยมาแรงมาแล้วเวียด
13,500
โอ้ยคือห้องน้อยแต่บาด 13,500เอาแม่แม่เอาแม่
นี่
ตัวแดงๆเนี่ยว่า13,000
แม่นี่หนึ่งสองสามตัวละ3,500
อ๋อเอาราคาเดียวกันเลย13,500แดงๆงาม
สามตัวนี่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 
นี่ครับ งัวสาวงามๆหนึ่งสองสามตัวละ13,500รุ่นนี้เด้อพี่น้อง คือเวียดให้แล้ว12,000เรากี่ข้านเท้าเงิน เพราะว่าเวียดนี่เขาขายให้เขาแต่เช้าแต่ว่าผุนได้เที่ยงมันยังได้เงิน นะครับ หนึ่งสอง สาม
มันถือว่ามันยังไง
โอ้เขาทายแห้งม่วนขายไปเลยที่อาจจะจอยมา
ขายเบิดเลยอ่ะ
โอ้รุ่นยาบาทรุ่นนั้น
คือยังนี่ก็ซื้อตกแพงหนึ่งตัวนี้
รุ่นยาบาทอะไรหนึ่ง ม่วนยาบาท
ตัวนั้นเพิ่นขายหมื่นกว่า
อ๋อหมื่นกว่าบาทด้วยกัน งัวสาวที่
แม่นครับแม่น
<laughs> เบาแห้งราคา
ถือแห้งมือนี่
โอ้
ถือก็ไกลครับถือก็ไกล
ถือก็ใกล้ตี
นี่ก็เนื้อล้วนๆนี่น่ะมึง
ตีเนื้อเลย
แม่นตีราคาเนื้อเบิดครับ
หัวหล่นเนี่ยเดี๋ยวน้องเรากำลังต่อยครับ
ตีราคาเนื้อเนาะ
เออตีราคาเนื้อเลยว่ามันอันนี้เลย13,000 13,000 13,000ก็ให้ละ12,000ตัวนี้
จังสีมันมีอนาคตตัวนี้อนาคตได้อนาคตไปต่อได้
นี่แต่ตัวหูหูครับงัว ตัวนี้ขายไปแล้ว4,000หูแห้งหมอนี่ก็ได้ ย่างไปย่างมาก็นอนอยู่นี่ แป๊บเดียว <laughs> ทีมงานแล้ว 4,000นั่นแนวนี้ว่าอยากได้เคยขาย4,000 เอารถสุกมาใส่ โอ้ไม่ได้ตัวหูตัวนี้ อ้าวมันแล่นมาขึ้นรถบ่มาน่ะ ตัวนี้ก็หูคือกันตัวนี้ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่
ไอ้บนมันหลบมาของเก่า ไอ้บนด้วยสามคนเอาไปบ่ได้
<laughs> งัวกลับมาหมองเก่าเสยมา
สามคนเอาไปบ่ได้
ตัวนี้เนี่ยตัวนึงเอาแม่
นี่ของหมูครับเดี๋ยวมา
ว่าตัวนี้คือการเอาไปคู่กันครับตัวนั้น
ลงแม่ขาไม่ได้
โอ้ครับ ตัวนี้ก็แม่นเด้อพี่น้อง ตัวนี้ก็บัตรนอนคือกัน
บัตรนอนครับบัตรนอน
โมเมนต์บัตรนั่งบัตรยืนบัตรนอนอย่างเดียว สิขึ้นรถก็นอน บ่ลงบ่ขึ้นก็ บ่ติง บ่ลุกเลยบาดนี้ มาบ่ได้ใส่เมาใส่แต่เมาบ่ได้สนตะไคร้ เออ
ลุกขึ้นลุกขึ้น เอาแล้วบักคำแหลงลุก
เอาแล้วคำแรกก็บ่ลุกว่านี้
ลุกขึ้นทำแล้วลุกขึ้น
เอาแล้ว เป่าก้นมัน
เอาเขาในเป็นหยังเขาย่านนั่นตัวอื่นเหยียบมันไหม
โอ้ยนอนไปเลยตอนนี้
เอาไว้ข้างหน้าเลย
บัตรนอนบัตรนอนแม่นบัตรยืน
VIP
VIP นอนไปเลย
ยางว่าไก่มันเมียมัน
งัวโหงัวโห โหงาน
มันสะดุดต่อเดี๋ยว
<laughs> สะดุดต่อ โอ้มันอยากนอนครับไม่นอนแต่บ้านเนี่ยคุณ
ไปเลี้ยงเขาไปปัว
<laughs> เอางัวไปเลี้ยงเนื้องัวไปปัวดีครับ อ๋อแม่กับลูกครับ ขายไปกี่บาทแล้วครับนี่ ซื้อกี่บาทขายกี่บาท 12,200โอ้12,000แม่นบ่ สงสัย <laughs> เอาระวังหลังเลย
ราคาน้ำแม่มัน
มาคือเก่าครับ โอ้เอามากี่ตัวครับวันนี้
สี่
ขายหมดแล้วไหม
ขายพอโต
รุ่นนี้เท่าไหร่ครับรุ่นนี้
แม่ลูกนั่นแม่ลูก
แม่ลูก เท่าไหร่
ว่าจะเอา 12,000
12,000
สองตัว
แม่กับลูกครับ 12,000 12 12,000ตัวนี้นะครับ
นี่ก็แม่ลูก
ตัวนี้แม่ลูก ตัวนั้นบอกเกี่ยวบ่
นั่นดิ
อ๋อแม่ลูกกัน โคมนี้บาท
โคมละ 12,000
โคมละ 12,000
ห้องได้นี่ห้อง
โคมละ 12,000ตัวนี้ตัวบักใหญ่นึงครับเกือบ140เลยครับอันนี้แม่มัน ลูกแดงๆนั่น
นั่นลูกตัวเถิก
ลูกตัวเถิก ตัวแดงๆคือลูกตัวนี้ 12,000ตัวนี้กับตัวนี้กับ 12,000ต่อรองได้อีก
ได้เป็นว่า
ได้เป็นว่านะครับผมมีสองโคมเอาง่ายๆมีสองโคม ไปหารุ่นนี้อยู่นะครับผม ทายพยาธิบำรุงเข้าไปกินเกลือแร่กินอาหารเข้าไป อ้วนพี่ขึ้นมาจังว่ากันไหม <laughs> เบอร์ติดต่อไปครับ
084
084
962
962
3563
3563
ของหนุ่มเมืองช้าง
ของหนุ่มเมืองช้างโอ้ยคือจังรอกว่าเก่า
หนุ่มเมืองช้าง
หนุ่มกว่าเก่ารอกว่าเก่าครับ โอ้
มันโบโลซ้ำนี่ไม่โลไปไหนอีกเลยนี่
<laughs> พอเราหัวเราะเลย สีล้อเป็นไทยอยู่
รอเนี่ยได้หน่อย
ล้อเป็นไทย
โลซ้ำนี่
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด อ้าวของหนุ่มเมืองช้างครับผมสองคมแม่กับลูก เดี๋ยว
ติดต่อได้
ติดต่อได้ เป็นหลุมยังกันนอทางนี่คือคักเนี่ยแต่
ได้ไปขาแบงพูดเนี่ย ได้ขาแบงพูดเนี่ย นักมึงอะไร
ไป
กำลังซ้อมกัน
หายโตมันบ่มันทำน้ำหนัก เขาแห้งเก่งเขาแห้งคนดู บ่ได้เก่งปานนั้นดอกน้องปลาเนาะ
เป็นแม่กับลูกกันบ่ครับ
ครับ
อ๋อ พ่อห้องไว้ยาบาครับ
เขาให้5,000ครับ
แม่ลูก
ครับผม
ตัวหางอันงามๆมันดิ
หางงามๆขายแล้วครับ2,500
ขายไปแล้ว2,500
ครับ
หางมันงาม ตามโตตามสภาพเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับ
ครับ
โอ้คือซื้อขายคือคักแฮง
เอา400
ปล่อยมันต่อรองกันต่อครับ โอ้หางดอก2,500แม่ลูก2,500เป็น5,000ปล่อยมันต่อรองกันตอน
ก็ต่อสองโลดเย็นนี่
เออใกล้กันแล้วใกล้กันแล้ว
20 บาท
เออ ต่อกันแล้วใกล้กันแล้วล่ะ แม่ลูกหาแม่สาวสอง เออซื้อเลยบาทนี่
แม่นะปองนะ
จบการซื้อขาย
ปองนะ
เออขอกาแฟป๋องหนึ่งนะครับ <laughs> พ่อใหญ่
มึงไปด้วยเหรอ
แม่ลูก
แม่ลูก50 <coughs> ว้ายคือตอกปอกๆอยู่ โอ้ ตอกไว้ให้อันนี้เบิ่งขายด้วยดำๆอ่ะ ถ้าตะแก
21,000ครับ
21,000โมเมนต์27,000ตัว
บ่21,000
21,000โอ้
ตัวดำ
กำลังเป็นที่ต้องการในสายดำ20,000ก็อีก1,000แค่นั้น ดำดีสีบ่ตก โอ้ สุดยอดเลย 21,000 บาท ส่วนสูงประมาณ125ถึง130เนาะ ดำดีสีบ่ตกครับตัวนี้ คากแห้งตัวนั้นก็แม่นบ่ครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
95
9,500เอาไปขุนเอาต่อรองเอาอีกจักเล็กจักหน่อย ตาเริ่มเมาๆ <laughs> 9,500กับ21,000รุ่นเล่กับตัวนั้นเพื่อนี่ยังเลยกัดบ่แองกัดกับแบงกัดมันต่างกันอย่างไรไอ้คือกันบ่ดำคือกัน สายเหนือกันนั่นแหละเอาเบอร์โทรมาไว้
094
094
394
394
2804
2804อำเภอ
อำเภอเบญจลักษ์
เบญจลักษ์กันเองเฮาศรีสะเกษนะครับผม
กันเอง
กันเอง 9,000 21,000พอดีร่วมกันเป็น 22,000
30,000
เออ30,000 <laughs> ลงลงลงต้องพอขาบ่ลงเลยเพิ่นว่านะครับ21,000กับ9,000นะครับสองตัว30,000พอดีสองตัวนี่ครับที่เด็ดเลยดำดีแห้งดำปื้อๆ